สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็ สูบน้ำแล้วก็ตักโคลนออกไปได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะ ใกล้จะ เตรียมดึงแล้วนะคะ เมื่อกี้วุ้นไปสืบมา เขาบอกว่ารถแบ็คโฮสตาร์ทติดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้สตาร์ทไม่ติดเนาะ มารอลุ้นกันค่ะ ตอนนี้กองเชียร์เยอะมาก กลับบ้านแล้วเป็นบางส่วน บางส่วนก็เพิ่งออกมาใหม่นะคะ ส่วนวุ้นเนี่ยตากแดดร้อนมากตอนนี้ เปียกไปทั้งตัวแล้วค่ะ นั่งรอลุ้นเหมือนกัน ภารกิจจะเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง ดึงสลิงให้มันยาวนะคะ ดึงให้มันออกมาจากตัวแบ็คโฮนะคะ มาเอาใจช่วยกันค่ะ นาทีที่ทุกคนรอคอยใกล้จะมาถึงแล้ว มาลุ้นกันค่ะ ตอนนี้เตรียมดึงแล้วนะคะ โอ้ แดดฮ้อน เดี๋ยวยืนก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ช็อตเด็ด อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ เราต้องอยู่ห่างๆนะคะ วุ้นก็จะถอยออกไปเนาะ กลัวสลิงมันขาด คุยเข้ามาทางนี้แล้วเรา มาแล้วค่ะ เริ่มภารกิจแล้ว เราจะลุ้นอยู่ไกลๆนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนประการใดต้องขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยเด้อ เพราะว่าวุ้นไม่กล้าไปอยู่ใกล้เนาะ มันอันตรายนะคะ
พุด สลิงขาดเลย ไม่เขียวสลิงขาดบ่แม่
นั่นท้อเดี๋ยวก็ขาดอีกเส้นใหม่เด้นี่ อ่า
พ่อบ่อยากสลิงเหรอ
เอาแล้วค่ะ
โอ้มันลอยอยู่นะ
เอา
เออ
เอา
ดึง
ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นโอ้ย
ดึง
ตูดยก
สองขั้นยังไม่ไหวอ่ะแม่
โอ้ย
สลิงรุดเหรอ
ขาดบ่ ขาดหรือหลุด
รุด
โอ้ย ใจจะขาดค่ะ ภารกิจนี้ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ ไม่นิดแหละวุ้นว่าเยอะเติบนะคะ
เยอะเกิน
เยอะเติบนี่คือเยอะ เยอะเกิน เยอะมากๆ เยอะ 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 เยอะนะคะ <laughs> โอ้ย
หลายตืบ
พูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลุ้นจนเหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ ยังไม่ขึ้นอีก โอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย
ยังไม่ถัง
มาค่ะ มาลุ้นกันต่อ
ลุ้นต่อไม่รอนะ
เอาหมุนได้แล้ว เอายังไงต่อคะ โอ้ย ข่อยละหุนหวยพี่น้อง ข่อยรุ่นหลาย ข่อยเหี่ยวหยอดแล้วพี่น้อง ข่อยรุ่นหลาย
อุ้ยเฮ้ย
เอาเอา
เพื่อน แม่บอกพี่หรอ ได้หมดแล้ว
เอาเอา เอา ยกตูดแล้วค่ะ โอ้ย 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 น้องเฮอ สงสารคนแลน แม่โทษสาแม่ลน
มาซื้อให้
เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ คนนั้นเลยวิ่งอย่างโหดเลย
เอ้ยมันจะดีดนะถ้ามันรู้มันดีดเลยนะแม่ ดีด ดีสลิงจะรูด เอาแม่สลิงจะรูด
มันสิดู โอ้ โอ้ ยกตูดแล้ว โอ้
อุ้ยแม่ มันรู้มันดีเลยนะ
เอา
ดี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 พอลงอ่ะ
คลิปก็จะยาวหน่อยนะคะ คือลุ้นระทึกมากอ่ะ ขาดแบบ หายไปทุกเสี้ยววินาทีไม่ได้เลย ห้ามกระพริบตานะคะ เอาค่ะ ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น เอาขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ย ฝั่งนี้ตูด ตูดยกแล้ว ยก ยก
สีแดง
ขี่แตก <laughs> เอา เอา เอาขึ้นไม่ขึ้น
หมุนเลย
ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ย นี่ตูนเด้ เอาขึ้นแล้ว เอา เร็วเร็วเร็ว อ้าว โอ้ โอ้ย ใจสิขาดแล้ว โอ้อะขึ้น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  อ่ะเร็วเร็วเร็วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ย
<laughs> สงสารพ่นสลิง
โอ้ยโหดอีหลีวะ
<laughs> พ่นสลิง โอ้ย ที่มันลำบาก
วินาที ระทึกห้ามกระพริบตาเป็นเด็ดขาดค่ะ
ข้าตู้หนึ่งเสียวด้วยนี่
คือแบบลุ้นทุกวินาทีของเสี้ยววินาทีเลยตอนนี้ คือทุกคนต้องสามัคคีกันนะคะ คือคนใดคนหนึ่งถ้าไม่สามัคคีก็คือจบเลยนะคะ จะสำเร็จแล้วค่ะตอนนี้ เอา เอา เร็ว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  อุ้ยขึ้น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 
เฮ้ยขึ้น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 
เอาละ
ไอ้ว่าเหรอตัว
ขาด ภารกิจจะสำเร็จอยู่แล้วค่ะ สลิงขาดไปหนึ่งเส้นนะคะ
ขาดแล้วหลุดวะ หลุด โทษทีนะเราเกิดมาเตี้ย
สลิงขาดนะคะ เราต้องใช้มือนะคะ
วัว
<laughs>
<laughs> เพื่อนดี
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น พี่น้อง